สาวอีสานข้ามฟากสวัสดีจ้ามื้อนี้ข้ามฟากสิพามาเฮ็ดแหนมซี่โครงหมูนะจ้าเนาะไปกันเลยจ้า อันดับแรกข้ามฟากกะสินึ่งข้าวเหนียวก่อนนะจ้าเนาะ อันนี้แช่มาแล้วห้าชั่วโมงจ้าข้ามฟากกะสิเอาน้ำออกแล้วให้มันเสมอกันกับข้าวนะจ้าเนาะข้ามฟากกะสิเอาเข้าในไมโครเวฟจ้ะ นี่จ้ะ เข้าไปเลย สิบสี่นาทีแล้วจ้า อันดับแรกเข้าไปหกก่อนจ้ะ หกนาทีก่อนนะจ้าเนาะแล้วค่อยออกมามาวนมาคนก่อน เสร็จแล้วค่อยไปเข้าอีกทีหนึ่งจักประมาณเจ็ดนาทีก็ได้จ้ะ หลังจากหกนาทีผ่านไปจ้า เอาข้าวเหนียวออกมาคนก่อนจ้ะ น้ำมันจะได้บ่แห้งเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเข้าไปอีกจักหกนาทีเจ็ดนาทีเนาะจ้ะเนาะ เข้าไปหกก่อน คันบ่ทันสุกเราค่อยเข้าไปอีกหนึ่งนาทีเนาะจ้ะเนาะ เข้าต่อจ้ะ ข้าวเหนียวได้แล้วจ้ะ ตกลงใส่ไปอีกสี่นาทีเป็นสิบนาทีนะจ้ะเนาะ หลังจากแช่ข้าวแล้วนะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ มันก็สินุ่มสิล่ะจ้ะ เดี๋ยวไปใส่แหนมนะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เครื่องปรุงเฮ็ดแหนมของไอ้ข้ามฟากก็มีหมูเนาะจ้ะเนาะ ข้าวเหนียวเนาะจ้ะเนาะ กระเทียม พริกไทยดำ พริกไทยขาว เกลือ ผงชูรสจ้ะ มาลงมือกันเลยจ้า เริ่มเลยจ้ะ อันดับแรกก็ใส่ข้าวเหนียวเลยจ้า ใส่หลายๆเลยจ้ะ กระเทียมจ้ะ เกลือเนาะจ้ะเนาะ ใส่เท่าไรใส่ไปเลยจ้ะ บ่เค็มจ้ะ เฮากะพริกไทย มักเผ็ดกะใส่หลายๆรสจ้ะ บางคนมักกินเครื่องเทศ มักกินเผ็ดจ้ะ ไม่ใส่หลายๆเนาะจ้ะเนาะ ผงนัวจ้ะ ลืมบ่ได้เลยจ้ะเนี่ย สองช้อนพอนะจ้ะเนาะ เดี๋ยวหัวสีล้าน มันล้านนี่เลยว่ะ <laughs> แนวค้นเขาจ้ะ ใส่มือเลยจ้ะคน ทุกอย่างนี่สิบ่มีน้ำบ่มีหยังผสมเลยจ้ะ ให้มันเป็นแบบว่าบ่ให้มันเน่านะจ้ะเนาะ ให้มันสมข้าวเหนียวแซ่บๆเลยจ้ะ คือจั่งสมมันเฮาเลย คนไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะจ้ะการเฮ็ดแหนมง่ายๆจ้ะ เดี๋ยวคอยมาเบิ่งนะจ๊ะเนาะว่าอีกสามมื้อเนี่ยมันเป็นจั่งใดจ้ะ เดี๋ยวขอไปค้นแหนมกันเด้อจ้ะ นี่จ้า แหนมข้ามฟากนะจ๊ะเนาะเห็นบ่จ้ะมันกระทบไฟเรียบร้อยแล้วจ้ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะ นี่จ้ะมันก็สิเป็นหน้าตาจั่งซี้ล่ะจ้ะ เดี๋ยวเราก็มาซีนเนาะจ้ะเนาะซีนแล้วก็เก็บไว้จักสามมื้อจ้ะ ค่อยมาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะว่ามันเป็นจั่งใด ซีนเรียบร้อยแล้วจ้ะ
กะมื้อนี้กะส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะมาบอกวิธีการเฮ็ดแหนมของคนไกลบ้านจ้ะอยากกินก็ต้องเฮ็ดเองเนาะจ้ะเนาะกะขอบคุณจ้า